ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-2025 นะครับ นัดเปิดฤดูกาลคู่แรกเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับฟูแล่มคู่นี้เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หลายคนยังคงจะยังจำกันได้นะครับว่า แมนยูเนี่ย คาบ้านเลย <laughs> ดูปากอีกครั้ง คาบ้านเลยแต่มาฤดูกาลนี้ครับ ตัวผู้เล่นใหม่ นะครับเปิดฤดูกาลใหม่ๆ ยังเจ็บกันไม่มากร่างกาย ยังสดกันอยู่ ก็เชื่อว่าเอริกเทนฮากจะจัดชุดที่ดีที่สุด เท่าที่มีในมือนะครับโอนาน่าเฝ้าเสาแบ็คขวาดาโลแบ็คซ้าย ถ้าอีเบิ้มลุกชอไหวก็ให้ลงนะฮะคู่กลางมาไทเดอริกเพิ่งมาอาจจะต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนก็ให้ลิซันโดมาติเนสนะฮะคนหั่นเนื้อ ยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายตรงกลางมีคุณเกษมวิโรจน์นะมี เจ้าหนูคอบบี้เมนูบรูโน่แฟร์นันนะครับแล้วก็มี false nine เนี่ยคือบรูโน่แฟร์นันกับเมสันเมาส์สลับกัน นะแล้วก็ทางขวาก็น่าจะเป็น อามัดดิยาโลทางซ้ายจริงๆเนี่ยผมอยากให้อเลฮันโดกานาโชเนี่ยลงตัวจริงมากกว่าแต่ก็เดาใจเอริกเทนฮากนะครับว่าคงจะใช้มาคัสแรดฟอร์ดก่อน แน่นอนครับเล่นในบ้านศักยภาพทีม ชื่อชั้นศักดิ์ศรี แมนยูเหนือกว่าผู้มาเยือนจากลอนดอนเยอะ ทีเนี้ยเราก็ต้องไปดูนะครับว่า รูปเกมนะวิธีการเล่น ฟอร์มการเล่น มันจะเป็นยังไง ก็ถ้าให้เดา แมนยูน่าจะครองบอลบุกนะครับครองบอลบุกได้มากกว่า มีโอกาสยิงมากกว่า ปัญหาคือแมนยูเนี่ย ใช้โอกาสเปลืองนะครับใช้โอกาสเปลืองไม่ค่อยเด็ดขาดและก็ชอบเสียประตูง่ายๆนะชอบเสียแบบดื้อๆเสียแบบไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น ถ้าบอกคู่นี้เสมอกันก็ไอ้บูมึงออกตัวนะจะครั้นจะบอกว่าคาบ้านก็แหม เล่นในบ้านศักดิ์ศรีเหนือกว่าตัวผู้เล่นดีกว่าจะบอกคาบ้านก็ดูแบบอะไรของมึง ครั้นจะบอกแมนยูชนะเอาโฮ้ยมั่นใจเหรอระวังคาบ้านนะก็เอาเป็นว่า ไม่น่าแพ้แล้วกันนะก็คงไม่แพ้หรอกใครมันจะแพ้คาบ้านตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาล
HORIZON300 SR Street Racer หล่อกระชากใจสไตล์สปอร์ต การันตีความหล่อเท่ไม่ซ้ำใคร ด้วยรางวัล Thailand BikeofTheYear 2024 HORIZON300 SR Street Racer SportPremiumScooter ขุมพลัง 300 ซีซีกับลุคหล่อเท่ดุดัน มาพร้อมกับสีใหม่ Assault Grey ตกแต่งด้วย SR Custom Parts ถึง 13 ชิ้นรอบคัน ออกแบบอย่างทันสมัย สวยงามอย่างลงตัว พร้อมที่จะตอบสนองทุกการขับขี่ให้สนุกเร้าใจยิ่งขึ้น ส่งมอบพร้อม Origin Pass และเบาะคนซ้อนราคา 49,900 บาท Alphavolantis Rainy Special Deal มูลค่าสูงสุดถึง 13,500 บาท รับ voucher 10,000 บาททันที ฟรีประกันรถหายมูลค่าสูงสุด 2,500 บาท ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่า 1,000 บาท สิทธิพิเศษนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น สามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เว็บไซต์และ YouTube Alphavolantis